สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เตรียมพร้อมออกเดินทางครับผมคลิปนี้ ได้เวลาออกตะลุยความมันกันอีกแล้ว จุดหมายปลายทางนะครับอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับเจ้ายอดอัศวิน นอกจากนี้ก็จะมีเสียนุ นะครับฉายาเสียนุเมียรวย จากบ้านหัวดงนาค่าย พยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคาม ที่จะเดินทางไปด้วยกัน แต่ว่าเสียนุตอนนี้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับไปรออยู่ที่แถวๆอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนยอดอัศวินนี่อยู่ที่หนองกระทุ่ม แคนดงบุรีรัมย์ เตรียมสติกเกอร์ไปด้วยนะครับเผื่อมี เอฟส่ง เอฟ ซี ขอตามทาง อุ่นเครื่องแล้วครับ พร้อมออกเดินทางแล้ว ก็มีเสื้อผ้าหน้าแพร มี เสื้อผ้าที่ยังไอชุดนี้ยังยังไม่แห้งดีเท่าไหร่เอาไปตากที่นู่นแหละ วุ้นเส้นไปรอเปิดประตูแล้ว ได้เวลานำเสิร์ฟความมันอีกแล้วนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ ก็ยกหน้าที่แม่ทัพให้กับ เสี่ยแบงค์นะครับผม เสี่ยแบงค์จากร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นคน ติดต่อประสานงานนะครับบอกเสี่ยตีว่างหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งงานที่แถวๆอำเภอจอมพระ เป็นงานโครงการนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่า หน้างานเป็นยังไงไม่ได้ไปดู นะครับ พอบอกมีงานปั๊บรถจอด ว่างอยู่นี่ก็ รีบเลยครับ รีบออกตัวทันทีเลย จะมีหกล้อทั้งหมดหกคันนะครับผมตามรายงาน ตามรายงานที่เสี่ยแบงค์ได้แจ้งมา บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายวุ้นเส้นแล้ว แต่ดูสถานการณ์ เหมือนว่า ฟ้าฝนนั้นจะเทลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ระยะทางนะครับผมโดยประมาณนะครับ ประมาณหกสิบ หกสิบกิโลโดยประมาณนะจากนี่นะจาก บ้านหนองกระทุ่ม ไปแคนโดไปสตึกก็ ยี่สิบห้ากิโล ออกจากสตึกไปจอมพระ ก็ประมาณสี่สิบ กว่าๆนะครับสี่สิบห้า รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มบรรยากาศวันนี้ไม่รู้ฝนจะตกระหว่างทางหรือเปล่าถ้าฝนตกเราก็กลับมาคืนครับแต่ถ้าไม่ตกเราก็วิ่งงานครับมีแค่นั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากลุยเลย แล้วไปเจอกันระหว่างทางครับ เจอเสียนุที่ไหน เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับ เจอทีมงานนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครบ้างหลักๆแล้วตี๋เล็กนะครับยอดอัศวินเนี่ยแหละ กับเสียนุ แล้วก็เสียแบงค์เสียแบงค์เนี่ยฮีโน่ นะครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ